แกงบวดทุเรียนค่ะ วันนี้มาทำแกงบวดกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้เจ๊กุ้งจะทำแกงบวดทุเรียนนมสดค่ะ เดี๋ยวเข้าครัวเริ่มทำกันเลยนะคะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ นำเม็ดออกเลยค่ะ พยายามเลือกทุเรียนที่เนื้อแข็งนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะนำนมยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่หม้อตั้งไฟเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งขออนุญาตใช้เป็นนมวัวแดงค่ะ ใส่นมตั้งไฟเลยนะคะ ระหว่างตั้งไฟนี่เราต้องคอยคนตลอดเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นนมจะติดก้นหม้อได้ค่ะ เปิดเป็นไฟอ่อนๆนะคะ คอยคนตลอดเวลาค่ะ เพื่อไม่ให้นมติดก้นหม้อนะคะ คนจนกว่านมจะเดือดเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ หลังจากที่นมเริ่มเดือดเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะใส่เพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าทุเรียนเจ๊กุ้งค่อนข้างสุกและหวานแล้วค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ คนต่อไปจนน้ำตาลละลายค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ จากนั้นนำทุเรียนใส่ลงไปได้เลยค่ะ เคล็ดลับก็คือต้องคอยคนนะคะ ไม่เช่นนั้นนมอาจจะติดก้นหม้อได้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ แต่เจ๊กุ้งจะใช้ผงชาเขียวแทนใบเตยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนนี้ห้องของเจ๊กุ้งหอมมากๆเลยล่ะค่ะ อันนี้คือผงชาเขียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำผงชาเขียวมาโรยบนใบหน้าเล็กน้อยค่ะ เราจะได้ทั้งความหอมของทุเรียนและความหอมของชาเขียวนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ใช้ผงชาเขียวแทนใบเตยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ